ดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ว่าไงครับ
ครับ คุณพ่อเซียนเมืองระยองเนาะครับเนาะ
อ๋อครับ
ครับผม
ย่ำนั่นเพิ่นแจกฟรีแต่ว่าค่าส่งออกเองครับ
โอ้ยสวัสดีหาเบอร์พ่อ
60 70 บาทนี่ครับค่าส่งก็ได้
เจอเนาะเมื่อ นั่นบ่ได้เมมเบอร์ไว้แหม
ครับผม
เป็นยังไงพ่อแนวทางของเฮางวดนี้ครับ
ได้ครับคุณยายครับ
แนวทางกับ
ไอ้สิส่งที่อยู่ให้ได้เลยยาย
มีให้อยู่แล้วแนวทางสุดพ้นนี้ เอากันมาแล้วก็เอาทั้งบนทั้งล่างก่อนเนาะ
เอาทั้งบนทั้งล่าง
เดี๋ยว
อันพ่อ
เอ่อ
สำหรับ
นะ
คุณยายนั่นบ่นี่คุณยายเล่นไลน์บ่
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
ครับผมฟังอยู่ครับฟังอยู่
อ๋อ พ่อเลขของพ่อนี่เป็นเลขสูตรคำนวณเนาะครับเนาะ
ครับครับครับเลขสูตรคำนวณแต่ของมันเข้ามาแล้ว3 งวดซ้อนแล้ว
สามงวดซ้อนเลยบ่พ่อ
ครับผม
เขาบนหรือล่างพ่องวดเมื่อกี้นี่
ไอ้ เข้าบน
17 บ่ครับ
ส่วนเลขล่าง ส่วนเลขล่างมัน เลขล่างมันหลุด
ครับผม
เลขล่างชุดก้อนเลขล่างมันหลุด
ครับผม
แต่ว่าหลักหน่วยเลขล่างเนี่ยมันเข้า หลักสิบมันบ่เข้า
ครับผม
แต่ว่า เลขล่างงวดก้อนก็ซื้อลอตเตอรี่เจ้าระยองซื้อลอตเตอรี่ไว้105 ใบ
ครับผม
แต่ว่ามันไปออก รางวัลที่ห้า
โอ้ อ๋อแสดงว่าคุณพ่อถูกรางวัลที่ห้าต่อสัน
ก็เลยได้อยู่ ฮะ มันถือรางวัลที่ห้า ทั้งถือรางวัลถือบนพร้อม
ครับผม
เลขบนนั่นมันเข่า17แต่ว่าเลข3 ตัวมันบ่เข่า
ครับ
นามสกุลหยังก่อน
แต่ว่า งวดนี้มั่นใจ ทั้งบนทั้งล่างแล้วงวดนี้
งวดนี้เอาทั้งหมดทั้งล่างเลยบ่พ่อมั่นใจคักบ่งวดนี้
ครับ ให้เลยให้ไปเลยเสียนาย่อง้บ่เคย
โอ
โกหกผู้ใด
ครับผม
เอาเตรียม
ครับเอาคุณพ่อว่ามาเลยครับแนวทางบนเด่นตัวไหนพ่อ
แนวทางบนให้ เรียน2เด้องวดนี้
วิ่งสองเนาะ
ให้วิ่ง2
มีตะล่องบ่ครับ
บ่มีตัวร่อง
นามสกุลหยังก่อนมีสีบ่
ครับพ่อ
ไอ เอาหลักสิบ
ครับ
รอสลา
หลักสิบมันมี4 กับ 8เด้อ
มอมาสลีเนาะ
หลักสิบมีสี่กับแปด
ครับ
สลาเรา
ครับผม
มีสี
หลักหน่วยมี
สมคิดมีสีบ่
0 กับ 7
อ้าวบ้านนี้บ้านเลขที่เท่าไหร่
ได้ยัง
0กับ7บอกว่า
ครับ
ครับผม
531
ไอ้ส่วนหลักร้อยส่วนหลักร้อยมี2กับ8เด้อ
หลักร้อย2กับ8เนาะ
ครับผม
บ้านดงกมลบ่
แต่ว่าก็ที่จับ เอาจับให้2ตัวก่อน
ครับผม
40
จับคู่นะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมหมู่บ้านดงกมลครับ
เอา40ป่ะ
ครับ80
80
เทพหยัง
47
47
เทพกษัตริย์บ่เทพกษัตริย์
87
87
เทพกษัตริย์
สุด3ตัวตรง240
3ตัว
ตำบลหยังครับ
240
280
280
247
247มีจักหางพ่อ3ตัวนี่
ภูเก็ต
มีสำคัญนั่นแหละ
อ๋อ4หางสำคัญเนาะ 247เนาะพ่อเนาะ
ตำบลหยัง
ครับ
ครับผม
ยังว่าเด้อ
ไป ฮอดใส่ละเมื่อกี้นี่
ฮอด247แล้วพ่อ
ฮอด247เลยบ่
ครับ
มันเหลือหางเดียวมันเหลือ287
287ครับผม
ส่วนเลข8ส่วนเลข8หลักร้อยเสียระยองบ่จับให้เด้อ
ครับ เป็นจังไหนพ่อคือบ่
พออย่างมาจี
จับหลัก8 มันบ่เด่นบ่
ฮะ มันทุกหลักเนี่ยมันมีที่มาที่ไปคือเลข 2อ่ะ
อ๋อ ครับ
เลขวิ่งเนี่ยมันไปส้นเลข หลักร้อยเลข2มันไปส้นก็เลยบ่จับ8ใช้
ครับ
แต่ก็ส่วน FC ผู้ใดบ่มักเลข2ก็ เอา8ใส่ก็ได้แต่ว่าส่วนเสี้ยนย่องคัดเรียบร้อยแล้ว
ครับผม พ่อก็คือฟันสองไอ้คัดมาตัวคือตัวสองนี่แหละเนาะเด่นน่ะเนาะ
ครับ ย้ำบอกว่าหลักสิบเป็นหลักสิบหลักหน่วยเป็นหลักหน่วยเด้อเลข4หางเลข2โตนั่นน่ะ
โอ้ หลักนี่คือคงที่บ่พ่อบ่สลับเป็นบ่แสดงว่าบ่ต้องกลับตัวสั่นนี่
ถูกต้องเลขเสี้ยนย่องมีแค่4หางออกได้แค่คู่เดียว
ครับ
ตำบลยังไม่
ย้ำบอกว่า เลขสองอยู่หลักร้อย
ครับสองอยู่หลักร้อยนะพ่อ
บอก ครับบอกง่ายๆ ไอ้เลขสูตรทางเดินของมันนั่น หลักหมื่นบวกหลักพันมันออกสุงวด
ครับ
ส่วนเศรษฐีสิเอาไปวิ่งน่ะคือให้วิ่งเลขสอง
ครับผม
ตำบลเนาะ
อืม
เอามาเลขล่างมาเนี่ย
ครับผม
เลขล่างเสียนย่องคัด
จังหวัด
เรียบร้อยแล้ว หลักสิบ ล่างหกเก้างวดเนี่ย
ล่างนี่ เด่นวิ่งตัวไหนพ่อ ล่างนี่ เด่นวิ่งตัวไหนพ่อ
วิ่งหก
ล่างวิ่งหกเนาะ
วิ่งหกรองศูนย์
ครับ รองศูนย์ ครับผม
หลักสิบเป็นหก
085ครับ
ครับ
หลักหน่วย0กับ9
98
จดเรียบร้อยแล้วบ่
ครับผม
จับคู่มันสิมี60 69
60 69ครับพ่อ
ครับส่วนเอสซีนั่นคำมักสิกลับก็กลับแต่ว่า สูตรมันมานั่นมันมีเลขแค่สองหางแค่นี้แหละ
ครับผม
เอา บอกหมายเลขบัญชีเพิ่น
มีสองหางแค่นี้นะพ่อเนาะแต่ว่า
แล้วก็เอาไปประจำเพิ่น
FC อยากกลับกับกลับโหลดติดในส่วนเลขล่างนะพ่อ
ครับ ส่วนเลขบนน่ะ บ่ต้องไปกลับ
บนไม่ต้องกลับ
04
ล่างนี่
เฉพาะ
004
กลับด้วยแล้วแต่ FC นะพ่อเนาะ
ครับผม
790
อ๋อวันนี้พ่อมั่นใจทั้งบนทั้งล่างเลยที่พ่อ
เอากับมืออื่นก็เลขออกเพราะว่าแม่นวะ
<laughs> มือนกับหูเลยที่
เออ เจ้าตรงไหนทุกซ่องเขาเจ้ามาเอาเบิดทุกคนแล้วเนาะ
ครับผม
เอาเลขบัญชีกับ ธนาคารอะไรแม่
เออ คุณพ่อไอ ช่วงนี้เป็นยังไงครับคุณพ่อหลังคุณพ่อปล่อยแนวทางออกมาแล้วฝันดีป่ะพ่อ
มัน บ่มีเวลาฝันหรอกเพราะว่ามันเฮ็ดงาน
อ๋อ ยุ่งงานตี
ครับแต่ว่ามั่นใจว่า เพราะว่า คุณพ่อนี่คนเกิดวันจันทร์
โอ้วันเดียวกันครับผมเลยตัวนี้วันจันทร์
คนวันจันทร์น่ะ สิมีโชคงวดเนี่ย
เอาบาทนี้ผมก็ดีใจแต่บาทนี้ลุกขึ้นนั่งก่อนนะ
บ่ได้เว้าเรียนเด้อ
คนวันจันทร์จะมีโชคมันบ่พ่อ
มันมีอยู่ วันจันทร์วันอังคาร วันอาทิตย์
ครับ
แล้วก็ วัน
ครีมแล้วก็สบู่
พฤหัส
จันทร์ อังคาร อาทิตย์ พฤหัส
เลยที่เขียนมา
ศุกร์
ครีมแล้วก็สบู่
เฮ้ยไม่ใช่พุธ
พุธที่ครับที่จะไม่โชคงวดนี้มันบ่ครับ
วันพุธ ครับ
มันจะได้พูดพร้อมกันไหม
ที่ เป็นหยังคือบ่ว่าวันเสาร์ทั้ง คนเกิดวันเสาร์เนี่ยแทนที่สิได้รับเงินรับทองเลขเรื่องงวดนี่แต่ว่า มันบ่มีแนวมันบ่มีในใบน่ะนะ
ครับผม
บ่มีในใบที่ว่า ดูดวง
ครับ
อันนั้นเขียนถือบ่ถือบ่หมู่แล้วเบิ่งเอาได้อนะ
ย้ำบอกว่า
เขียนคร่าวๆให้เบิ่งนี่
วันจันทร์น่ะ
ครับ
อย่างน้อยก็แสนคืน
โอ้ดีใจแถบานี้วันจันทร์อย่างน้อยแสนขึ้น
วันเสาร์เป็นยังไงหัวพ่อ
อ๋อพ่อเราวันเสาร์วันนี้บ่ทันมาบ่ดวงคือจังไหนก่อน
วันเสาร์นี่ มันบ่มีในใบบ่เห็น
อ๋อบ่มีในใบที่พอดี
อ่านไปบ่พอ
ครับ
ตามหลักตำรากันเลขออกวันใดมันสิบอกเด้
ครับผม
แต่ว่านี่บ่เห็นวันเสาร์แม่เลขออกวันเสาร์
ครับ
สมควรคนวันเสาร์สิถือเลขนะแต่มันบ่มี อยู่ในใบ
ครับผม เอา บานี้ก็ชัดเจนแนวทางตัวเลขแล้วครับเดี๋ยวจังไหนก็สิรบกวนคุณพ่อซ้ำนี่แหละครับบานี้
ครับครับเป็นหยังก็จังค่อยโทรมาเด้อมือเลขออกอ่ะ
ครับผม ครับผมขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับผม
ครับสวัสดีครับผม
อ๋อคุณพ่อเดี๋ยว
วางไปแล้ว
<laughs>
บ่ได้
ลืมไป
วางไว้ก็บ่นี่
เป็นหยัง
อ๋อยังบ่ทันได้ว่างตัวนี้ <laughs> ผมลืมถามบนนี้พ่อมีตัวเน้นให้บ่ครับ
มีครับมี
ครับตัวไหนพ่อตัวเน้นสองเลขสองตัว
ไอ้
06เลย
เน้น
06
247
247เนาะ
ครับ247 248สองคู่นี่แหละแต่ว่า ไอ้คิดดีๆด้วยค่าหวยข้างล่างค่าหวยออก60ข้างล่างอ่ะ
เดี๋ยว พ่อ ครับ
บนมันจะออก0ข้างบนนะ
ครับ คุณพ่อ คุณพ่อครับเมื่อตัวเน้นนี่เลขสามตัวคุณพ่อ ที่ผมจดไว้นี่มันมี248ที่248มีอยู่บ่
248บ่มีเด้บ่มีเด้
ครับตัวเน้นคุณพ่อเน้น247กับตัวไหนก่อน
ไอ้287นี่นะ
อ๋อ 287เนาะ
เออ
แสดงว่า
ก็
สองตัวก็เน้น47กับ87บ่ครับ
ครับผม
อ๋อ
แต่ว่า ไอ้เซียนระยองนี่ เลขสี่สุดอะนะ
ครับผม
ถิ่มบ่ได้ทุกสุดเด้อ
ครับผม
ย้ำ FC ของซ่อง
คนมีโชค
คนมีโชคนะ
ครับหลายช่องอยู่พ่อ
ขามาติดตามเซียนระยองบอกว่าเลขสี่ชุดอ่ะ มันมีสิทธิ์ออกได้ ชุดเดียว
ครับผม
เพราะว่าหลักสิบหลักหน่วยของมันงวดก่อนเนี่ยงวดก่อนมันเป็น หลักสิบมัน7 กับ 1
ครับ
หลักหน่วยมันเป็น0 กับ 7มันออก 17มันก็ตีวงของมันแคบๆหรือคือสี่หางมันออกหางเดียว
ครับ ครับผม
ย้ำคำนี้ละ
โอเคครับผมครับผมเอามานี่ครับขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวจะ